คุณดวงจันทร์ค่ะจากจันทบุรีสวัสดีค่ะคุณดวงจันทร์คะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณดวงจันทร์วันนี้ถามเรื่องอะไรเชิญค่ะ
คือ ป้าเนี่ยจ้างจ้างเขาสร้างโรงรถค่ะ โรงรถคุยกันด้วยวาจาค่ะความสูงอยู่ที่สามเมตรครึ่งค่ะแต่พอสร้างเสร็จแล้วเหลือสองเมตรเจ็ดสิบค่ะ
ครับ ครับ
แล้วรถเข้าไปอ่ะมีแบคโฮด้วยอ่ะแบคโฮเข้าไปมันเหลือเหลือหลังคาอยู่แค่ไม่ถึงสิบเซนนะคะ
อืม
แล้วป้าจะทำอะไรได้บ้างคะ
อืม <laughs> ก็
ไม่ตรงปก
ก็ต้องยกความสูงขึ้นไปอีกละป้า
ไม่ตรงปก ค่ะ
แล้วเขาไม่ไม่ทำให้ค่ะเขาบอกรถเข้าได้ค่ะ
เอา
ค่ะ
ก็คือเขาสร้างผิดแบบว่างั้นเถอะเอางี้ผมถามป้า ป้าขออนุญาตก่อสร้างไหมเนี่ย
ไม่ได้ขอค่ะเพราะต่อออกจากบ้านไปเป็นโรงรถค่ะ
อันนี้ไงป้า ป้าอยู่เทศบาลหรืออบตครับป้า
เทศบาลค่ะ
การทุกการก่อสร้างนะป้านะไม่ว่าจะสร้างบ้าน ไม่ว่าจะสร้าง โรงรถที่ต่อไปจากบ้านอะไรต่างๆเราหมดเนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยโดยกฎหมายต้องขออนุญาตครับป้าครับ การทุบการรื้อถอนก็ต้องขออนุญาตการก่อสร้างก็ขออนุญาตการต่อเติมก็ต้องขออนุญาต ทีนี้พอเราไม่ขออนุญาตเราว่าจ้างเขาแล้วก็มันไม่ใช่ผิดแบบแล้วคือไม่มีแบบเลยอ่ะไม่ได้ไปยื่นขอนะป้านะ
ค่ะ
อ่ามันก็เป็นปัญหาเป็นปัญหาทีเดียวแหละ นะครับอันนี้ก็ฝากเป็นความรู้กันทุกท่านนะครับว่าต้องขออนุญาตอยู่อบตขออบตอยู่เทศบาลขอเทศบาลอยู่กทมขอกทมอยู่เมืองพัทยาขออนุญาตกทมเมืองพัทยาในการก่อสร้างให้เขาอนุมัติแบบแล้วมาสร้าง พอได้แบบมาปั๊บก็ต้องสร้างตามแบบสร้างนอกแบบไม่ได้นะครับผิดกฎหมายอีกนะ
อืม ค่ะ
สร้างผิดแบบเขาก็ไม่อนุญาตให้สร้างก็ต้องสั่งให้รื้อเลย ทีนี้ของป้าเนี่ยเมื่อสร้างแล้วไม่เป็นไปตามแบบไปไม่เป็นไปตามข้อตกลงแล้วป้าจ่ายเงินเข้าไปหมดหรือยัง
จ่ายเงินไปสองงวดเหลืออีกงวดเดียวค่ะ
อ่าเหลืองวดเดียวป้าก็ยึดยื้อไว้ก่อนนะถ้าบอกว่านี่คุณสร้างไม่เป็นและข้อตกลงมันมีมันมีเขียนลงในกระดาษไหมว่าสูงเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่บอกไหมใช้วัสดุอะไรมีบ้างไหมครับ
ไม่ค่ะคุยกันด้วยวาจาค่ะ
อ่าเอาละถึงไม่มีสัญญาก็ฟ้องได้จริงๆนะการจ้างทำของนะ
ค่ะ
ป้าครับป้าอยู่จันทบุรีไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิจังหวัดจันทบุรีให้เขาไกล่เกลี่ยให้ก็ได้ครับป้าเรื่องนี้
ค่ะ แล้วแล้วต้องต้องโทร
โดยตรงเลยโดยตรงเลยเป็นคดีผู้บริโภคด้วย
ต้องต้องโทร
ใช่ค่ะ
อ่า
อ๋อค่ะ แล้วป้าต้องโทรนัดท่านอัยการไหมคะ
ต้องโทรไปก่อนโทรไปก่อน
อ๋อค่ะ
ป้าสะดวกจดเบอร์ไหมคะ
อืม
ค่ะไม่มีค่ะ
อ่าคุณป้าจดเบอร์นะ
ป้าจดเบอร์ก็ได้เอาให้เบอร์ไปก่อนนะครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ ศูนย์สามเก้าค่ะ
ศูนย์สามเก้าค่ะ
สามศูนย์สอง
สามศูนย์สองค่ะ
หกหกสาม
หกหกสาม
แล้วก็ต่อด้วยนะคะ
ค่ะ
มีต่อค่ะ ต่อสามสี่เจ็ดเก้าหนึ่งค่ะ
ค่ะ สามสี่เจ็ดเก้าหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อืมเอาเบอร์กลางไปด้วยครับอัยการหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดนะป้าจดไปด้วยเบอร์กลางครับ
สามสี่เจ็ด เก้าหนึ่ง
หรือเบอร์สายด่วนอัยการหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดค่ะ
หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดนะครับเบอร์สายด่วนนะครับ
เจ็ดค่ะ
ใช่ครับนะเพื่อให้เจอัยการเขาช่วยเจรจาให้เรียกมาเจรจากัน
อืม
แล้วเขาขู่ป้าด้วยว่าป้าไปฟ้องก็ไม่ชนะเขา แล้วป้าจะ ไม่ฟ้องแต่ว่าคุยกับเขาเขาไม่คุยด้วยหรอกค่ะ
ป้าครับ
เขาเก็บของเขากลับแล้ว
การการว่าจ้างการว่าจ้างทำของเนี่ยนี่เขาเรียกว่าว่าจ้างทำของต่อให้ไม่มีสัญญาก็ฟ้องบังคับได้ครับแต่ปัญหาก็คือหลักฐานที่จะพิสูจน์แล้วว่าไม่ได้เขียนกันไว้เลยไง
ใช่ค่ะ
ว่าสูงเท่าไหร่พอถึงเวลาไม่ได้สูงตามที่ป้าว่าไม่รู้คุยกันอย่างไรอ่ะทีนี้วันนี้มีปัญหาขึ้นมา
อืม มีในแชทมีอะไรบ้างไหมคะเนี่ย
ต่อไปต้องทำให้มันมีหลักฐานให้ชัดเจนทุกอย่างนะต่อไปนี้
อืม
หลังจากนี้เป็นต้นไปท่านอื่นนะก็เอาเป็นตัวอย่างว่าการจะว่าจ้างให้ใครทำอะไรให้ช่างมาทำอะไรเขียนกันไว้หน่อยนะครับว่าให้ทำอะไรกว้างยาวเท่าไหร่สูงเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่จ่ายเงินกันยังไงเขียนกันไปเป็นลายลักษณ์อักษรจะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นสัญญาหรือบันทึกลงลายมือชื่อคู่ทั้งคู่กันเอาไว้เป็นหลักฐานลงลายมือชื่อลงวันที่อย่างน้อยก็มีปัญหาพิพาทกันขึ้นมาก็ใช้เป็นเอกสารอ้างอิงได้ และเป็นเอกสารที่น่าเชื่อถือด้วยนะครับขอบคุณนะป้านะสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ